ก็เป็นคนหนองบ้านหนองแม่นาเนาะ
วันนี้ก็จัดดอกไม้นะแมงกะพรุนกับแมงกะบี้
บ้านมาตรงนี้
มางานศพปู่
บ้านติดกันใกล้ๆเอาดอกไม้มานะครับ ไปไงไปซื้อให้ใช่ไหม
ไปซื้อให้มาจัดให้
ก็ถือว่ามีน้ำใจอยู่นะครับ ลุงหวดขออีกครั้งหนึ่งสร้อยอะไรนะ
สร้อยระยะหรือเปล่านะไม่มั่นใจ
สร้อยระยะไม่มั่นใจใช่หรือเปล่า
ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับผม
ถาม FC ในช่องครับ FC ครับตัวนี้คือสร้อยอะไรครับ
เออ
ชื่ออะไร
นี่คัตเตอร์นี่จำได้แม่น
อะไรนะ
คัตเตอร์
คัตเตอร์ อ๋อดอกคัตเตอร์ดอกขาวๆสวยตัวนี้สวยสวย
เป็นบรรยากาศงานปู่ครับผมวันนี้ ปู่ลุงหวด ชาแนล ครับผม เป็นบรรยากาศงานปู่ลุงหวดนะวันนี้ก็รอเคลื่อนศพมาจากโคราชครับผม
ทักทายแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
ไม่ได้เอาขากล้องมา
อู้ต้นอะไร
นี่ก็วันนี้ก็มารองาน ไหนอ๋อนี่ยางนา
ยางนาใช่ไหม
ครับผมก็ช่วงระหว่างรอศพปู่อยู่โอ้
อ๋อ